โอ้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  โอ้ยจุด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 โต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  เฮ้ยเฮ้ย กินไหม โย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 โมโหจนตัวเสียงพ่อ เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะโอ้ยเลียใจเลียใจมามาพี่เดือนมาหาก่อนเลียใจแห้งเลียใจแห้งเฉียดกันกงก้นกงก้อยเลยเนี่ยตุ้ม สามคลอไปน้ำกันแล้ว สามบักลง ลงลง ตลอดหน้าบ้านโอ้โอ้หน้าบ้านหน้าบ้านพยาลันพยาลัน โอ้ย คนละเมื่อยอุ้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 ย โอ้ย ไปแล้วเครียดเครียด อะไร เป็นอะไร เป็นอะไรครับจุยจุยจุย โอ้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  ว่าไงครับว่าไงครับโย โย พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกายครับ โอ้ยจุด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 โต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  เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นจังไหน เออมันเป็นอาการน้อยนิดๆโอ้มันเป็นอาการน้อยนิดๆเออเครียดน้อยๆเออ เครียดน้อยๆว่าสันเถาะ โอ้เครียดน้อยๆ เครียดว่าพ่อพาพี่เดือนไปย่างอะนะ โอ้ เศร้าเครียดเศร้าเครียดพาพี่เดือนไปออกกำลังกายซื่อๆเฮ้ยโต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  เออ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  เออเออ เธอ มาเครียดค่ะเครียดแน่ผุดเสียง เสียงมาแล้ว เสียงใครวะ คุ้นคุ้น นั่นเสียงใครวะคุ้นคุ้น ได้ยินไหม โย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 โมโหจนตัวสั่นโยโย ไม่ได้ต้องเอาหนูไปด้วยอายะ พ่อต้องเอาหนูไปด้วยอายะโอ้ขาสีฟ้า เออเออ นั่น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  เด็กอะไรตกมันได้ทุกวันเออนั่นนั่นนั่น เออเจ้าของนั่นน่ะมันเมียนยาก เอ้ยเนาะ นั่น นั่น พ่อครับ พ่อครับ เอาอ้วนไปน้ำนะครับ นั่น นั่นแมน แน่พุ่น สะสุสะนั่น โอ้ยหมุนอาญาบอ หมุนอาญาบอ อื้อกับบ่ว่าอื้อได้ พุ่นพ่อเอิญ พ่อมาแล้ว อู้ได้ยินเสียงพ่อ เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
บนเอ้ยบนเฮ้ย บนเสียหน่อย
ไปโหลดพ่อพาไปเดือนไปอาบน้ำหน้าบ้านพุ่น
เอ้ยเออเออ
โอ้โอ้เอ้ยเออ ขาที่หากับมาฟาดง่วงฟาดง่าน้ำเขาเอ้ย ผมมีอดขาที่หาออกมาเอ้ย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  บ่ต้องแลนเลยบ่ต้องแลนเลย บ่ต้องขาดโซ่บ่ต้องหลุดโซ่ไปเลย บ่ต้องเลยบ่ต้องนั่นไม่เถียงอีก หันหน้ามาเถียงแม่อีกนั่นนั่น โอ้ยเลียใจเลียใจมามาพี่เดือนมาหาก่อนเลียใจแห้งเลียใจแห้งเฉียดกันกงก้นกงก้อยเลยเนี่ยตุ้ม โอ้ยเนาะ โอ้ เอาอ้อยน้องอ้อยน้องกัน อ้อยน้องกันลูกโอ้ อยากไปอยากไปกับพี่เดือน สามคลอไปน้ำกันแล้ว สามบอกลง ลงลงลง ตอนตอนตอนลงลงลง โอ้ยดังเอ้ย ดังเคยใช่กับเป็นไปได้เขาได้ดูนี่ เอาเอา เอา โอ้ ดังเคยใช่พระน้องเขาบ้านเลย รถเขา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  รถเขานั่นเห็นมา เฮ้ย ได้ไปน้ำอายซ้ำนี่ก็มีแห้ง ฟ้องไม่แป้ง บ่ฟ้องไปใส่ ลัดพอลัดลัดลัด พอพี่เดือนลัด โอ้ย โอ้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  ไปเลยพี่เดือนไปเลย พุ่นพี่เดือนไปแล้วพุ่น ตลอดหน้าบ้านโอ้โอ้หน้าบ้านหน้าบ้านพญาลันพญาลัน โอ้ย คนละเมื่อยอุ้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 ย โอ้ย โอ้ยคนละหัวใจสีวายกับลูกเจ้า โอ้ย นั่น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  ไปเร็วไปเร็วพญาลันไปเร็วไปเร็วโอ้ไม่แป้งหัวตัก โอ้ย เจ้าสร้างงาพญาป่วยเจ้าเจ้า โอ้ย ปุ่นปุ่นแม่ตูตุนูตุนูตุนูโอ้ โอ้โอ้ โอ้เมื่อยเด้อแลนทำนี่ก็เมื่อย มาอยู่ ไปแล้ว พี่อยู่พี่ พักแม่พักแม่พักแม่พัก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 แม่พัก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 แม่พักพักพักแม่พัก พักแม่ เฮ้ยกล้วยพะยี่ป่วยกล้วยพะยี่ป่วย เฮ้ย ไปแล้วเครียดเครียด โอ้ มามามา เครียดเครียดเครียดไปแล้วเครียดแล้ว เออเออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย เต็มที่ยังค่อยหอบแล้วนี่ พุ่นพุ่นเอา เอา เอาไปอยู่กับอ้ายแล้วเอา มานี่มานี่มานี่แล้ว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  หางสี่แล้ว เอา ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ